คำศัพท์ YCT คำที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สามร้อย ป่า เอา ตัว ปะ เถอะ 白 ขาว 百 ร้อย 半 ครึ่ง 帮助 ช่วยเหลือ เป๋า อิ่ม 杯子 แก้ว 本 เล่ม ปี กว่า เปี๋ อย่า 菜 ผัก อาหาร 唱歌 ร้องเพลง 车站 สถานีขนส่ง 迟到 สาย 出 ออก 穿 สวมใส่ 次 ครั้ง 打篮球 เล่นบาส 蛋糕 เค้ก 但是 แต่ว่า 当然 แน่นอน 得 ได้ 第一 ที่หนึ่ง 电脑 คอมพิวเตอร์ 电影 ภาพยนตร์ 丢 หาย 东西 สิ่งของ 懂 รู้ เข้าใจ 动物园 สวนสัตว์ 都 ล้วน 读 อ่าน เรียน 对 ถูกต้อง 饿 หิว 飞机 เครื่องบิน 感冒 เป็นหวัด 给 ให้ 公共汽车 รถเมล์ 刮风 ลมพัด 关 ปิด 还 ยัง 黑 ดำ 猴子 ลิง 后 หลัง 坏 เสีย 欢迎 ต้อนรับ 回 กลับ 鸡蛋 ไข่ไก่ 件 ตัว 饺子 เกี๊ยว 教室 ห้องเรียน 进 เข้าไป 近 ใกล้ 就 ก็ 开 เปิด 可爱 น่ารัก 课 บท 哭 ร้องไห้ 裤子 กางเกง 快 เร็ว 快乐 มีความสุข 蓝 สีฟ้า 老虎 เสือ 累 เหนื่อย 礼物 ของขวัญ 卖ขาย慢ช้า忙ยุ่ง玫瑰花ดอกกุหลาบ美ทุกข์面包ขนมปัง拿หยิบ奶奶คุณย่า难ชาย难ยาก能สามารถได้年级ชั้น您ท่าน女หญิง旁边ด้านข้าง胖อ้วน跑步เดินเล่น千พัน钱หน้า去年ปีที่แล้ว裙子กระโปรง让ให้上网เล่นเน็ต少น้อย身体ร่างกาย生病ป่วย生日วันเกิด时候ตอน时间เวลา事情เรื่องธุระ瘦ผอม舒服สบาย水果ผลไม้送ส่ง所以ดังนั้น它มัน太เกินไปเหลือเกิน太阳พระอาทิตย์疼ปวด踢足球เตะฟุตบอล跳舞เต้นรำ听ฟัง外面ด้านนอก完จบ喂ป้อน为什么เพราะอะไรทำไม问ถาม问题คำถาม西瓜แตงโม洗澡อาบน้ำ下ล่างลง下雪หิมะตก先生คุณผู้ชาย香蕉กล้วยหอม想คิดอยาก小姐คุณผู้หญิง小时ชั่วโมง笑ยิ้ม些เหล่านั้น鞋รองเท้า写เขียน新ใหม่休息พักผ่อน药ยา爷爷คุณปู่衣服เสื้อผ้า一起พร้อมกัน意思ความหมาย因为เพราะว่า游泳ว่ายน้ำ右ขวา雨伞ร่ม远ไกล月亮พระจันทร์运动กีฬาออกกำลังกาย 再อีกครั้ง着急กังวล找หา知道รู้中午ตอนเที่ยง自己ตัวเอง自行车รถจักรยาน走เดิน最ที่สุด左ซ้าย